นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่สามมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะแล้วก็เป็นวันวิสาขบูชาด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าสีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอประตักถอฐานตบโดทอพุทธเท่าและนอนเนนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสโบรสีสอเสือหอหีบรอจราวอ่างและหอนกคู่ Mindset วันนี้ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะนะครับเป็นวันพระและเป็นวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชาก็คือวัน สำคัญในทางพระพุทธศาสนานะครับเกิดเหตุการณ์สำคัญคือประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ วิสาขะนั้นบูชานั้นแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะปกติจะตรงกับเดือนหกไทยนะครับแต่ปีนี้ตรงกับเดือนเจ็ดเนื่องจากมีเดือนแปด สองหนหรือเรียกว่ามีอธิกมาสนะครับพุทธองค์นั้นประสูติที่รุมพินีวันนะครับปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาลตรัสรู้ที่เมืองคยาหรือชาวไทยชอบเรียกว่าพุทธคยานะครับและปรินิพพานที่กุสินาราเมืองพาราณสีเมืองแห่งไฟที่ไม่เคยดับจากการเผาศพมา มากกว่า สองพันห้าร้อย ปีนะครับ ขอเป็นกำลังใจ ในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ